คลิปนี้มีคนถามว่าตลาดหุ้นมีเจ้าจริงหรือไม่ เดี๋ยวมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมดรวุฒิ Family Investor นักแก้ปัญหาเรื่องธุรกิจการเงินและการลงทุนครบวงจรสำหรับครอบครัวนะครับ มีคนทักไลน์มาถามนะครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ยที่เราเล่นๆกันอยู่เนี่ยมีเจ้าจริงหรือไม่คำตอบนะครับคือมีจริงครับคำว่าเจ้าในที่นี้เนี่ยมันประกอบด้วยสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นนักลงทุนสถาบันก็ได้ ส่วนที่สองคืออาจจะเป็นฝรั่งต่างชาติที่เข้ามาลงทุน หรือส่วนที่สามก็คืออาจจะเป็นเซียนหุ้นหรือขาใหญ่ต่างๆนะครับที่เข้ามาเล่น และเราเป็นใครครับเราเป็นนักลงทุนรายย่อยที่ศัพท์ที่เขาเล่นกันสนุกก็คือคำว่าเม่านั่นเอง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยหลักการในเล่นหุ้นเนี่ยเราต้องสู้รบปรบมือกับเสือสิงห์กระทิงแรดในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งไม่เฉพาะเฉพาะคนไทยนะครับอาจจะเป็นผู้เล่นระดับโลกเลยก็ว่าได้ ดังนั้นความสามารถของเราเนี่ยมีระดับไหนครับ ถ้าเรามีความสามารถน้อยเราเข้าไปเล่นหุ้นก็มีแต่แพ้หรือเจ๊งในที่สุด ความสามารถเราต้องยกระดับขึ้นมาให้ทันกับเจ้าให้ได้ ซึ่งวิธีการเล่นหุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าเล่นหุ้นตามเจ้า หรือเราเรียกว่าเล่นหุ้นตามเงาของเจ้า เอาเจ้ามาเป็นเพื่อนเรา ไม่ใช่เราไปแข่งกับเจ้า วิธีการแบบนี้เป็นวิธีการเล่นหุ้นชั้นเซียน แล้วก็ถือว่ายาก แต่แล้วก็ตามเนี่ยผมเคยเปิดสอนเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเล่นหุ้นตามเจ้าครับ และไว้วันไหนครับผมจะสอนในรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็สามารถที่จะทักไลน์มาได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเจ้ามีจริงหรือไม่ในตลาดหุ้น สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับจะถามคำถามอื่นนะครับก็สามารถทักไลน์มาได้ข้างบนนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามคลิปดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสาระดีๆแบบนี้นะครับมีให้ดูทุกวันนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าองค์ความรู้ที่ผมสอนไปนั้นนำไปปฏิบัติจริงจะทำให้รายได้ของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ